สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม ROM Classic นะครับ ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟจีนนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟไทยยังไม่เปิด วันนี้จะมาบอกเทคนิคการหาเซนี่เล็กๆน้อยๆนะครับ นั่นก็คือการเดินเก็บกล่องตาม map นั่นเอง หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่ากล่องเซนี่เนี่ยให้เซนี่ที่เยอะมากๆเลยนะครับในช่วงต้นเกม แถมยังได้พวกขยะมอน ขยะบอส เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดของหรือว่าจะเอาไปขายก็ได้นะครับ ซึ่งขยะบอสเนี่ยหนึ่งชิ้นราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสน ถึง สองแสน เซนี่เลยทีเดียว ทำให้ช่วงต้นเกมเรามีเงินใช้นะครับ แต่กล่องเนี่ยเราจะสามารถเก็บได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งตัวละครนะครับ แต่นั่นก็หมายความว่าเราสามารถสร้างตัวละครรองใน ไอ ดี เดียวกันมาเก็บกล่องได้ด้วยนะครับ ซึ่งกล่องจะมีอยู่ทั้งหมดสามชนิดนะครับ หนึ่ง จะเป็นกล่องไม้ธรรมดาจะได้เป็นพวกขยะ monster นะครับ สอง จะเป็นกล่องสีน้ำเงิน ได้เงิน ห้าหมื่น เซนี่กับพวกขยะมอนที่แพงขึ้นนะครับ สาม จะเป็นกล่องสีม่วงนะครับ จะได้เงิน หนึ่งแสน เซนี่กับพวกขยะบอสนะครับ ถ้าคนที่อยากได้เงินไวๆ โดยไม่สนใจพวกขยะมอนก็ข้ามกล่องธรรมดา ไปเปิดแค่กล่องสีน้ำเงินกับกล่องสีม่วงก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะพาดูกล่องทุกจุดเลย ถ้าพร้อมแล้วเราลองไปดูกันครับ แมปแรกจะอยู่บริเวณล่างพอนเทล่านะครับ กล่องที่หนึ่งจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ กล่องที่สองนะครับ กล่องที่สามจะอยู่บริเวณนี้นะครับ กล่องที่สี่นะครับ กล่องที่ห้านะครับ โดยกล่องที่หกจะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับ กล่องที่เจ็ดจะเป็นกล่องสีม่วงนะครับ โดยเมื่อเปิดกล่องสีม่วงจะมี monster ออกมาให้ตีด้วยนะครับ เราต้องกำจัดให้หมดถึงจะสามารถเปิดกล่องม่วงได้นะครับ กล่องที่แปดนะครับ กล่องที่เก้านะครับ กล่องสุดท้ายในแมปนี้นะครับ สำหรับแมปต่อไปจะอยู่ด้านซ้ายพอนเทล่านะครับ แมปนี้จะมีอยู่ด้วยกันห้ากล่องนะครับ กล่องแรกนะครับ กล่องที่สองนะครับ กล่องที่สามนะครับ จะเป็นกล่องสีม่วง โดยที่กล่องนี้เราจำเป็นจะต้องตีสิ่งกีดขวางออกให้หมดถึงจะเข้าไปเก็บได้นะครับ กล่องที่สี่นะครับ จะเป็นกล่องสีน้ำเงินครับ กล่องที่ห้าครับ แมปต่อไปนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดหกกล่องด้วยกันครับ กล่องแรกนะครับ กล่องที่สองนะครับ กล่องที่สามจะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับ กล่องที่สี่นะครับ เป็นกล่องสีน้ำเงินเหมือนกัน กล่องที่ห้านะครับ โดยเมื่อเราเก็บกล่องนี้เสร็จ เราสามารถมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ เพื่อบินไปเก็บกล่องที่หกต่อได้นะครับ กล่องที่หกนะครับ เป็นกล่องสีม่วงครับ ซึ่งการจะมาตรงนี้ได้เราต้องคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ก่อนนะครับ แมปต่อไปนะครับ เป็นแมปบาบิลันครับ มีกล่องห้ากล่องนะครับ กล่องแรกนะครับ กล่องที่สองนะครับ กล่องที่สามนะครับ กล่องที่สี่นะครับ เป็นกล่องสีม่วงครับ กล่องที่ห้านะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ กล่องสีน้ำเงิน ในแมปต่อไปครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดหกกล่องนะครับ กล่องแรกครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กล่องที่สองครับ เป็นกล่องสีม่วงนะครับ กล่องที่สามครับ กล่องที่สี่ครับ เป็นกล่องสีน้ำเงิน โดยกล่องนี้มันจะหลบอยู่หลังเสานะครับ กล่องที่ห้าครับ เป็นกล่องสีน้ำเงินครับ กล่องที่หกครับ แมปต่อไปนะครับ จะเป็นแมปเมืองมอลล็อกเลยนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดกล่องครับ กล่องที่หนึ่งครับ กล่องที่สองครับ เป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับ กล่องที่สามครับ เป็นกล่องสีม่วง โดยกล่องนี้ตอนแรกเราจะยังมองไม่เห็นครับ เราต้องเดินเข้ามามันจะมีให้ขุดกล่อง กล่องที่สี่นะครับ จะเป็นกล่องสีน้ำเงิน กล่องที่ห้าครับ กล่องที่หกครับ จะเป็นกล่องสีม่วง โดยเราจะต้องจัดการพวกมูก้าที่ขวางทางอยู่ให้หมดก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปเปิดได้ กล่องสุดท้ายนะครับ แมปต่อไปจะเป็นแมปพีระมิดชั้นแรกนะครับ มีทั้งหมดแปดกล่องด้วยกันครับ กล่องแรกนะครับ กล่องที่สองนะครับ เป็นกล่องสีน้ำเงินครับ กล่องที่สามนะครับ กล่องที่สี่ครับ เป็นกล่องสีม่วง โดยกล่องนี้เมื่อเปิดออกเราจะถูกวาร์ปมาให้สู้กับบอสนะครับ กล่องที่ห้าครับ เป็นกล่องสีน้ำเงิน กล่องที่หกครับ จะเป็นกล่องสีม่วง โดยกล่องนี้เมื่อเปิดออกจะมีมอนออกมา เราต้องกำจัดให้หมดครับ ถึงจะเปิดกล่องได้ กล่องที่เจ็ดครับ กล่องสุดท้ายครับ โดยถ้าเก็บตามผมตั้งแต่ต้นคลิป ก็จะได้เงินมาประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น เซนี่ กับของทั้งหมดที่เห็นในช่องเก็บของเลยนะครับ สามารถเอาไปอัพตัวละครได้ ถ้าไม่ได้ใช้สามารถเอาไปขายตลาดกลางได้นะครับ บางชิ้นราคาหลักแสนเลย สำหรับวันนี้ผมขอพอแค่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ที่จริงยังมีต่ออีกหลายแมปเลย แต่เดี๋ยวจะมาทำให้ต่ออีกทีนะครับ ถ้าคนสนใจเยอะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ